เอ้คุณนิวกดกดตัว F ที่เครื่องบินอ่ะจะเป็นการยิงสลิงแล้วพอมาเกาะเครื่องแล้วแบบแบบจะเก๊กท่าแบบพระเอกเกาะเกาะเองอ่ะ
เอ๊ะ
โอเค
อ่าฮะ
เดี๋ยวขับเอง
สุระสุระ
โอ้
รับมารับหน่อย
จะจะรอดไปได้โอ้ my god
สุระรับด้วย
บินเลยเฮ้ยเครื่องบินเจ็ตทำไมไม่บินวะ
โอ้ย อ้า ตาย
What the
อ้าวโดดแล้ว
เอาไม่ตายเว้ย
เดี๋ยวผมโดดแล้ว
หัวใจเต้นแรงอ่ะ หน้าจอแดงทุกทีแล้วเชื่อเธอดินี่เชื่อด้วย
นี่อะไรอ่ะ
ไปละ
เครื่องบินเจ็ตส่วนตัว
โอ้ย what the อย่าดีปรับเสียงอยู่ เสียงมันดังมาก โอเคเรียบร้อยแล้ว
อ้าว เฮ้ยไหลวะ
อยากจะ เสกของได้บ้างเสกยังไง
กด
กด B ครับ
B ครับแล้วก็มันจะมี ของให้เสก
B B
B เหรอ
แต่ต้องรู้ว่าปุ่มอะไรเป็นอะไร อันไหนได้อันนั้นได้
เย็ด <laughs>
อืม
ไป
เดี๋ยวผมกดชิปเลยนะ
กดลองกดชิปด้วยสิครับ
ชิปค้างนะ
กดค้างเลย
โอเค เฮ้ยรอเขาด้วย
ไปแล้วไป
มันมันเร็วจังวะ
ไป ทิ้งแล้ว
รอหนูด้วยหนูแว้นมาแล้วมันไม่ได้ว้า
โอ้
อ้า
ใครนี่
ไอ้เจ้า
ละมานี่ดู
มาแล้วโซล่าจ๋า
แล้วผมมีอะไรมาให้ดูนวัตกรรมใหม่
วัตกรรมใหม่อะไร
ดูที่มือผม
นวัต
อยู่ไหนวะ
อาจโอ
ไหนวัตกรรมอะไร
เนี่ย
ว่าเดออะไรกำลังขับมาอยู่สวัสดีฮัลโหล
นิ้วคุ้งนิ้วคุ้งนิ้วคุ้ง
จ้า อุ้ย
นิ้วคุ้งดูปืนผมดิ
ฮะ What the ของสบู่น่ารักอ่ะ
โอ
คุณกรณ์ดู
้
มาทำ damage ได้ไหม
ปืนผมสิ
สุดยอดเลยก่อนดูปืนเรา
เออ
เดินรถหัว
เป็นถึงแปลกๆก็ตัวรู้แล้วเฮ้ยก่อน
What the อุ้ย
ตายเลยเหรอ
ว้า
อุ้ย เอออันนี้ไม่เกี่ยว
เสือแล้วแม่งทำร้ายดิวคุง
ต้องตุย
โซล่าทำอะไรนิวคุง
ไม่เกี่ยว
อุ้ย
เป็นอะไรตายเนี่ยเรา
ตาสวยเนี่ย
ยิงแล้วจะไหม
What the ยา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 ก็ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวเชิญเชิญเชิญ ขออนุญาตซื้อของก่อนนะครับ คาวบอยสครับ เวทไปข้างหลังเขา ขับ
What the
ไอ้นี่
ไม่เกี่ยวกันหนู
เฮ้ยโซล่าดูหมวกดิเดี๋ยวคุณดูหมวกผมดิ
ดูภาพมันคอผมดิ
จะ
น่ารักอะ
ปิ๊บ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  นิวคุง อยู่ไหนอะนิวคุงอยู่ไหนอะนิวคุง
เออเลือกเครื่องบินถูกสักทีเรา
อยู่นี่จ้ะอยู่นี่
เดี๋ยว น่ากลัวว่ะไปดีกว่า ครับ
อืม เบบี้เพเน่คืออะไรวะ ไหนดูอุ้ย เจ๊
ใจดันเด่น
สวัสดีครับหนูเป็นโชตาคนหนึ่งน่ารักใช่ไหมล่ะมาดูดูเลย
ถูกชุด
สวัสดีฮัลโหล
โชตาหน้าแก่
อ๋อตอนตอนนั่ง
ฮัลโหล อุ้ย ตัวสูงขึ้นมาทันใด
เต้นขับข้ามอีกฝั่ง
ลองดูซิเขารถเป็นได้ไหม โอ้โห ตัวมันเลยรถ
เห็นอะไรบนฟ้าไหม
เห็นแต่พระจันทร์กับดวงดาว อ๋อเห็นดาวแล้ว
คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันทำอนาจารต่อหน้าเธอ
เรียกว่าแมปนี้
เร็วมาก
เย็ด
เอากระต่ายไป
อ้าว โอ้สมุนเศร้าเจ็ดตลกอู้
โอ้เกิดการฆาตกรรมมันเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้รอดไปได้ไงเนี่ย
สัญญาณ
ผมรู้แล้วว่าทำไมเมื่อกี้ผมกดชิปแล้วมันไม่ไม่เร็วขึ้น
ทำไม
กดแท็บแทน
ไม่ยังนิวคุงมันเร็วแบบ ยังไง
เห็นเขาเปล่าช่วยหนูด้วย
นิวคุงอยู่นู่น
หนูอยู่คนเดียวหนูเหงาเหลือเกิน
สุละ สุละดูอกผมนี่สุละสุละดูผมนี่
ฮะ
เออก็ได้ช่วยผมด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว ดูอก ดูทำไมวะ
ดูดิเห็นอะไรไหม
ไม้กันเขนเนี่ย
เอา
ช่วยหนูด้วย
ไม่โอเค
จุดพุเรียกว่าเดินนั่งใคร ช่วยด้วย ช่วยหน่อย อันนั้นนกเหรอ
นะ
<laughs> คุณนิวอ่าเดี๋ยวเราว่าไปหาคุณนิวดีกว่า
โอเค
ช่วยด้วยเอสโอ
คือมันแค่สามหมื่น
เอส
คุณนิวกด V แล้วก็กด V แล้วก็กด A ที่คือ A ตรงกลางอ่ะ
เอ
แล้วพวกเราจะว้าไปหา
อ๋อครับผมช่วยด้วยนกจ๋าสีฟ้าๆนั่นใช่นกใช่ไหม
แบบนึง อยู่นี่ โอ้โห
จุดผู้เรียกอยู่
ไปนะ นั่งได้กี่คนเนี่ย สองคนเหรอ
ไม่เป็นไรเราจะ
งั้นเปลี่ยน
เออ
ขึ้นรถเอง
งั้นเปลี่ยนคันดีกว่า
เรียกยังไงวะ
เออ
อ่านี่โอ้ยแย่งไปอีกแล้ว อืมต้องใช้ตัวเลื่อนอ่ะ
ตัวเลื่อนอ๋อ โอเคเข้าใจแล้ว หึ
เอาเฮ้ยอ้าวสลับกันดีวะ เออเอางี้แล้วเออเดี๋ยวแล้วคุณนิวไปกด E ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> ไปกด E ฝั่งหนึ่ง
โอเค
หนึ่ง
โอ้สดชื่น
โอเค
เต็มปากเต็มคำฟองอากาศ
ใจเย็นได้
โอ้ยว่าเด็ เอากันเอากันเอากันเอายืนอย่างเท่
โอ้โห กูอยู่นะ
ลาก่อย
ไอ
ว่าเด็นั่นอะไรอ่ะ เหมือนมีอะไร ตรงนั้นด้วย
เฮ้ยอะไรวะ
นั่นดิ
แป๊บนึง
ไป
แป๊บนึงแป๊บนึง
เหมือนเหมือนเรือเหาะเลย
ขับฮอต่างคนต่าง
อยากขึ้นไปข้างบนนั้นอ่ะ
แป๊บนึง
ไปไปต่างคนต่างขับฮอไปดูกันเถอะ
วัดเดเฮ้ยอะไรวะ
อ้าวนี่
เรือเหรอ
นี่มันโบ๊ท
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเรือทำอะไรอ่ะ
หนึ่งหอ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 
มันขับได้ปะโอ้ยวัดเดอ๋ออ๋ออ๋อเกิดอะไรขึ้น อุ้ย นี่มันซากอะไรเนี่ย
เออ
What the fuck
เฮ้ย ไอเศษเคยคันว่าชนตัว
การจะขับเรือไปสู่ความว่างไกลโพ้น
ฮะ โอ้ นี่ขับจริงเหรอเนี่ย
<laughs> มันไม่ไปเลยอะ ไม่
ถ้าไปปาฏิหาริย์มาก
รับหน่อยดิ
อ๋อเจอแล้วหอ
เอากระชิบเฮ้ยไปมันไปไปแล้ว มันไปด้วย
เรื่องนี้ เรื่องนี้จะไม่ยุ่ง